สวัสดีครับ เห็นผมใส่ชุดนี้อย่าเพิ่งตกใจว่า ผมจะไปแข่งรถที่ไหนนะแต่มีเรื่องราวสาระเกี่ยวกับรถแน่นอน วันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปยังอดีต ไปดูประวัติของรถสปอร์ตว่ากว่าจะมาเป็นรถหรูในยุคปัจจุบันนี้รถสปอร์ตเหล่านั้น มีพัฒนาการมาอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้ว ตามมาเลยครับ รถสปอร์ตไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่คือสัญลักษณ์แห่งความเร็วความหรูหรา และความฝันของมนุษย์ทุกยุคสมัยได้สร้างตำนานใหม่ วันนี้เราจะพาคุณย้อน ชมวิวัฒนาการของรถสปอร์ตตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงอนาคต ในช่วงทศวรรษ 1920-40 รถสปอร์ตถือกำเนิดขึ้นจากสนามแข่งบูเกติไท35 และ Mercedes-Benz SSK กลายเป็นตำนานเครื่องยนต์แรงเสียงคำรามสถานใจจุดประกายความหลงใหลให้กับคนทั้งยุโรป เมื่อโลกฟื้นฟูจากสงครามรถสปอร์ตเริ่มกลายเป็นงานศิลปะบนถนน Mercedes-Benz 300 SL กวินกับประตูปีกนกที่ไม่มีใครลืม Ferrari 250 GTO ที่ทั้งสวยงาม และเร็วที่สุด ในยุคนั้น คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และสมรรถนะอย่างแท้จริง โลกเริ่มรู้จักคำว่าซูเปอร์คาร์ Lamborghini Countach คือตัวแทนแห่งความฝันดีไซน์เหลี่ยมคม ราวยานอวกาศขณะที่ Porsche 911 Turbo คือพลังแห่งความจริงบนถนน และสนามแข่งยุคนี้รถสปอร์ตไม่ได้มีไว้เพียงแข่งแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของสถานะและความบ้าคลั่งในความเร็ว เข้าสู่ทศวรรษ 90 2000 McLaren F1 กลายเป็นรถถนนที่เร็วที่สุด Ferrari F40 คือนิยามของซูเปอร์คาร์ที่ดิบที่สุด และ Toyota Supra คือพลังของญี่ปุ่น ที่ก้าวสู่เวทีโลกเทคโนโลยีคาร์บอนไฟเบอร์ และระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามายกระดับรถสปอร์ตสู่มิติใหม่ ศตวรรษที่ 21 คือยุคของไฮเปอร์คาร์บูกติเวรอน และคาเรนทำลายสถิติความเร็ว Porsche 918 Spyder นำเสนอเทคโนโลยีไฮบริด ผสมผสานพลังไฟฟ้า และ Koenigsegg Jesko ผลักดันขีดจำกัดของวิศวกรรมจนกลายเป็นยานยนต์ที่ใกล้เคียงกับงานศิลป์ อนาคตรถสปอร์ตอาจไร้เสียงเครื่องยนต์ Tesla Roadster และ Rimac Nevera แสดงให้เห็นพลังไฟฟ้าที่เหนือจินตนาการความเร็วกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือความจริงใหม่ แต่คำถามคือ รถสปอร์ตที่ไร้เสียงคำรามจะยังคงปลุกไฟฝันในหัวใจมนุษย์ได้เหมือนเดิมหรือไม่ จากอดีตถึงปัจจุบันรถสปอร์ตไม่ใช่เพียงเครื่องยนต์แต่คือแรงบันดาลใจที่ขับเคลื่อนความฝันของมนุษย์วิวัฒนาการนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวความเป็นมาของรถสปอร์ตจากอดีตสู่ปัจจุบัน จากจุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายสู่ซูเปอร์คาร์และก้าวต่อไปในโลกแห่งไฮเปอร์คาร์รถสปอร์ตไม่เคยหยุดพัฒนา มันคือสัญลักษณ์ของความเร็วศิลปะ และนวัตกรรมที่จะยังคงขับเคลื่อนไปข้างหน้า พร้อมพาเราก้าวสู่อนาคตที่ไร้ขีดจำกัด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ด้วยนะครับ